สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันอะไรนะวันอาทิตย์ใช่ไหม เฮียกำลัง test บินโดรนงานซ่อมอยู่นะครับผมก็สบายๆครับวันนี้ ค้าขาย อย่างเงียบเหงานะฮะแต่ก็เราก็มีงานทำงาน service ลูกค้าอยู่ตลอดนะฮะเฮียขายโดรนบริการซ่อมด้วยนะฮะ ต่างๆนานาเลยคือวันนี้อากาศโล่งหน่อยถอดแมสนะฮะสบายๆนี่ตอนนี้กำลังบิน นะ test โดรนนะครับผมนี่ สวยงามอ่า โอเค วันนี้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยว test บินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับไปดูว่าข้างในวันนี้มีอะไรค่อยว่ากันนะจ๊ะไป แอบลงมาแล้วครับผมนี่จะให้ดูอะไรนี่ให้ให้ดูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ดูไฮไลท์ก่อนละกันอันนี้คือ คืออะไรวะเป็นปากกาเห็นป่ะเป็นปากกานะทุกคนนะปากกามันเป็นเหมือนปากกาย้ำลายเดินลายอะไรนี่แหละฮะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งขออนุญาต กินคงกินข้าวแล้วเดี๋ยววันนี้มีซาซาบิกับไอเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูว่าเอามาเฮียจะทำอะไรนะฮะมันหน้าตามันเหมือนปากกาอะไรสักอย่างเนี่ยแต่คือว่ามันเป็นปากกาเดินลายหรือย้ำลายหรืออะไรสักประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคือคือคือก็อยากรู้เหมือนกันน่ะขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา หิว ทำงานครับนี่ หมูทอด ข้าวเหนียวเอามาจากบ้านนะฮะ ต้องบอกเลยว่ากินไม่หมดตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่า มันเยอะมากมันเป็นมันเป็นไอเนี่ยเค้กเค้กเค้กหมูเค้กข้าวเหนียวหมูทอดโอ้ใหญ่ๆเลยอะนะฮะแล้วก็กินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่หมดเลย เป็นไงกันบ้างวันอาทิตย์นะฮะเฮียก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะฮะทำนู่นทำนี่แล้วก็ พรุ่งนี้มันจะมีล็อกดาวน์แล้วแต่คือว่าก็ลองดูว่าจะยังไงแต่ถามว่าเฮียก็ต้องเปิดมั้งเหมือนเดิมเพราะว่าจะได้ support ลูกค้า service ลูกค้าแล้วก็บริการมันมีหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ธุรกิจของเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับได้รับผลกระทบแค่ไหน เอาใจช่วยนะฮะขออนุญาตทาน หมูทอดข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮียไทยเอ้ยวันนี้เอาเอาไอ้ตัวนี้มาเดี๋ยวไปแกะ นี่ อยู่ในถุงนี้ นี่ซาซาบิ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 เอามาทำอะไร เอามาเดี๋ยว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 ว่ากันนะฮะมันจะหล่นละโอเค เดี๋ยวคุยกันเฮ้ย
One hour later. Uh.
อันนี้ถุงอะไรอะพี่
ฮะ
ถุงอะไรอะพี่
ตรงนี้เหรอ
เออ
ซาซาบิไงเออลืมเลย นี่ มามามาทางนี้ อะไรวะวิก กินมา กินมา เออบอกของกินมองใหญ่เลย <laughs> นี่ ซาซาบิ ขนมาจากบ้านนะอันนี้ก็เป็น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 อุปกรณ์มันนะฮะซึ่งนี่มีน้องเขาทักมาเฮียประกอบผิดอีกแล้วเห็นไหมใส่ไหลซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะมันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรมากกว่านั้น อะไรวะ ตูดหมา คือคือมีโปรเจกต์ที่จะใส่ อ่าทำ นี่นี่นี่เอาซาซาบิมาเพื่อที่อันนี้นี่อุปกรณ์มันมาแล้วเว้ยนี่ นี่ดู อุปกรณ์มันมาแล้ว เฮียสั่งมาแล้วแต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่จะเอาซาซาบิ หรือว่าหุ่นใหญ่ๆเนี่ย มาใช้กับมันร่วมกันนะฮะอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เฮียคิดว่าทุกคนก็ทำตามได้นะเออรอดูแล้วกันวันสองวันเนี้ยน่าจะเสร็จแต่คือว่ามันจะมีอุปกรณ์อีกหลายเอ่อสองสามอย่างที่ ทำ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 เสร็จอะนะฮะต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่คือว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งซาซาบิบอกได้เลยมีช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่แบบชอบมากแล้วก็ซื้อ แล้วก็มีซื้อเก็บไว้แต่ก็ยังไม่ได้ประกอบดองไว้ก็มีนะฮะแล้วก็ มีที่ทำสีแล้วสีม่วงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวเป็นตัวแรกที่ประกอบออกมานะเป็นสีแดง นะฮะว้าหาไม่เจอแล้วอุปกรณ์มันไอ ท่อ ของมันเนี่ยอยู่ไหนนะฮะอันนี้ แอบใส่ใส่แขนถูกแล้วนะ <laughs> ใส่แขนถูกแล้ว นะฮะนี่มันเท่ตั้งเชียวเนี่ยดูแขนของมันเนี่ยยังไงซาซาบิเฮียก็ยังรักเหมือนเดิมเว้ยนะฮะแต่ฝุ่นมันจะเยอะอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวไปหาไอ้นี่ดีกว่าเอ๊ะอะไรนะไอ ไปหาซื้อนี่ให้พี่หน่อยนะอะไรนะ ไอที่เขา อะไรนะสลามสลามใช่ไหมดูดฝุ่นนะเดี๋ยวจะมา เอามาเอามา compare กันระหว่างแปรงกับสลามแต่ก็เฮียคิดว่าสลามน่าจะใช้ได้นะครับผมน่าจะใช้ได้ดีก็คือคิด คิดไม่ออกนะฮะว่าจะใช้อะไรอ่ะโอเคซาซาบิมือหายนะฮะแต่คืออยู่ในนี้แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยววัน ไหนดีวะ รอให้อุปกรณ์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าถ่ายเก็บไว้นะว่ามันจะเป็นไงแต่คือว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายวีเป็น vlog แต่คืออาจจะถ่ายเป็นคลิปไปเลยเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาหลายวันนะแต่คือว่าเอาใจไว้อาจจะเป็น perfect grade ก็ได้หรือจะเป็นซาซาบิก็ได้เดี๋ยวมาดูกันหืมนะอ่ะใครไหนๆออกมาแล้วใครมีซาซาบินะ บอกคอมในคอมเมนต์เฮียหน่อยว่าทำไมถึงชอบซาซาบินะอ่า อะไรประมาณนี้แต่เฮียคิดว่าเฮ้ยแม่งเท่ว่ะราคาแบบเนี้ยแล้วก็ได้ตัวใหญ่แล้วก็ได้ชิ้นเยอะแล้วก็ได้แบบจุดขยับเยอะแยะนะก็เป็นว่าความชอบของคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าชอบซาซาบิไหมเฮียเป็นตัวแรกๆเลยที่แบบชอบมากนะฮะโอเคไปเลยจ้ะนะเดี๋ยวไปดูดิบ่ายๆนี้เฮียจะทำอะไรอีกทีหนึ่งแล้วค่อยว่ากันนะเอาอีกกินป่ะ กินไม่ได้ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวมาว่ากันนะโอเคขอเก็บก่อน อ๋อเห็นแล้วนึกว่ากล่องอะไรใช่ไหม โอเคโอเคไป
A few moments later.
ภาพมาแล้วนี่ดูดูเห็นมาดูมาดู อ๋อเห็นภาพไหมก็คือว่าอันเนี้ยเป็น ดี เจ ไอ เอฟ พี วี นะอันนี้เฮียจะกำลังจัดส่งให้กับลูกค้าก็เตรียมนะ นี่อันนี้เป็นถือว่าตัวใหม่ออกมาสักประมาณ ดูฟังเสียง เสียงโคตรโหดอะนะอันเนี้ยเป็น เอฟ พี วี นะใส่ใบพัด หัวแบบนี้ปึ๊บ ก็คือว่าอันนี้ ควบคุมด้วยรีโมทรีโมทโคตรล้ำเลยแบบนี้ปึ๊บ ก้มเงยกล้องอะไรประมาณนี้นะครับผม หัวแล้วก็ส่งภาพมาที่ เราก็ใส่แว่นแบบนี้แล้วก็ control นี่ภาพมาจาก นี่เห็นไหม เห็นไหมภาพมาจาก ตัวโดรนเห็นไหม เนี่ย เนี่ยจะไกลแค่ไหนมันก็ประมาณประมาณนี้ปึ๊บชุดของมันก็จะมีตัวเครื่อง แว่น goggle แล้วก็จอยสติ๊กเราก็จะบินเงี้ยแบบ racing อะยังไงก็ได้อันเนี้ยเป็น เอฟ พี วี เท่ไหมหน้าตาโคตรเท่เลย นะฮะอันนี้แหละที่เป็นโดรน racing ที่เขาแข่งกันแต่คือว่ามันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นแบบเป็น custom ที่มันเป็นแบบ อ่าประกอบเองแต่อันเนี้ยมันเป็นแบรนด์เลยอันเนี้ยบินเร็วรู้ป่ะบินเร็วแค่ไหนบินเร็วเท่ากับ hypercar นะไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ศูนย์ถึงร้อย สองวินาทีนี่ความเร็วสูงสุดมันเท่าไหร่วะร้อยหกสิบป่ะ ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะดูดิเนี่ยเราก็ มองผ่านแว่นอันนี้แล้วก็ control อันนี้อันนี้แค่ไม่มีอะไรเตรียมส่งมอบให้ลูกค้ามารับมานะอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวมีเครื่องซ่อมนะเดี๋ยวไป test บินข้างบนกันดีกว่าว่าจะเป็นไงวันนี้ มาแค่แบบ ชีวิตประจำวันเฮียทำอะไรแค่เนี้ย ก็พอแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีปากกาอันนี้เว้ยปากกาย้ำเส้นหรือปากกาอะไรไม่รู้ของGUNPLAนะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะขออนุญาตทำงานก่อนทำมาหากิน บาย นี่ทุกคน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  นี่ที่ให้ดูวันนี้นะ ของยี่ห้อออกไอ้กันไพเมอร์ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้ปากกาเนี้ยนะ เฮียสั่งมาจากร้านบางกอก GUNPLA ซาลอนนะ นะ นี่ไอ้ไอ้ด้ามเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรมาดูพร้อมกันเฮียก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะรู้สักเท่าไหร่แล้วก็ศึกษามาแล้วแล้วก็ถามตัวแทนจำหน่ายเขาว่ามันมีไว้ทำอะไร เขาบอกว่ามันมีไว้ เขาเรียกว่าอะไรย้ำเส้นแล้วกันย้ำเส้นนะไม่ใช่เดินมีดเดินลายนะไม่ใช่มีดเดินลายนะอ่ะ ในไอเอ็นเนี้ยมันมันคืออะไรอ่ะมันคือกระดาษ สอง มันคือเหมือนกับไอตัวเอาไว้วางอ่ะมันมีอันนี้นี่ นี่เห็นไหม เห็นไอ้ไอ้นี้ป่ะ และอันนี้คือปากกา นะ ปึ๊บ เอ้ยมันก็เหมือนดินสอกดทั่วไปเลยเอ้ยดินสอกดเลยนี่หว่านะแต่ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันมีไว้ สำหรับเน่ ไอ้ตัวนี้ ใส่เข้าไปเหมือนดินสอกดอะ งี้ งี้ แล้วคือว่า ให้เราจิ้มไป แล้วก็กดกดให้มันโผล่หัวออกมาอย่างนี้ เอาไว้ทำอะไร นี่อย่างเงี้ย เอามาดูใกล้ๆสมมติว่าร่องของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ลูดเงี้ย เห็นไหม พอลูดแล้วเนี่ยมันมีไอ้ฝอยๆเนี่ยออกมา หมายความว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันมีเอาไว้ มันเป็นปากกา ย้ำลายซึ่งมันมีไว้สำหรับ GUNPLA ของเราอ่ะถ้าเกิดเราไปพ่นสีหรือไปพ่นแลกเกอร์หรือไปพ่นอะไรเงี้ยกลัวว่าเส้นเนี่ยมันจะเส้นเล็กเกินไปเราก็ใช้อันเนี้ยย้ำวิ่งลายอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคน เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ค่อยๆทำ เนี่ย ลูดตามร่องของมันเนี่ย เนี่ย ก็ได้ก่อนที่เราจะตัดเส้นก็ได้นะคือหรือ ในบางส่วนที่มันเป็นแบบ ร่องก็ดีหรือขอบขอบเนี่ยขอบขอบอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมในกล้องเห็นไหม นะ เนี่ยประมาณเนี้ย เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้ร่องเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้น สองหรือเวลาเรา เอ่อจะพ่นสีเงี้ย เนื้อสีเนี่ยมันเข้าไปอยู่ที่ร่องแล้วมันมองไม่เห็นแล้วพอเราจะตัด ตัดเส้นหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้เนี้ย ลูดไป ย้ำลายเพื่อให้มันเกิดร่องแล้วเราก็จะได้ตัดเส้นอีกทีหนึ่งให้เส้นเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นมันมีความเข้มมากขึ้นไม่ใช่นะต้องขอย้ำว่าไม่ใช่เป็นมีดเดินลายใหม่ถ้าเป็นมีดเดินลายมันจะเป็นแบบ เหมือนเคียวเลยแล้วก็ใช้ไอตัวเทป เดินลายไปก่อนแล้วก็อันนั้นนะลูดคือสร้างลายใหม่แต่อันเนี้ย เดินลายเก่าให้มันชัดเจนมากขึ้นอ่า อะไรประมาณนี้นะนี่นี่นี่อ่ะมาดูดูอีกรอบ เห็นไหม นี่อย่างงี้ นี่อย่างงี้ เนี่ยอย่างงี้ได้ขอบเงี้ย นะ อะไรประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย เส้นมันก็จะคมขึ้นชัดขึ้นลึกขึ้น นะ เนี่ย เท่านั้นเองนะมันก็จะดูเป็นชัดขึ้นตอนนี้เราก็จะเดินลายง่ายขึ้นทำอะไรง่ายขึ้นอันนี้การไพรเมอร์ปากกา นะย้ำลายแล้วกันนะมันในเกาะในในแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยก็จะมีไอ้เส้นๆเนี้ยมานะฮะแผงๆเนี้ยมาคือเอาไว้สำหรับ เป็นเป็นแนวทางสองแล้วก็มีไอ้ก้านๆอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม พอจะใช้เราก็ให้มันสั้นๆหน่อย แล้วก็ลูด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 พอจะเก็บ นี่ก็เก็บอย่างนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ราคาค่าตัวของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย อะไรประมาณนี้ก็เข้าไปสอบถามถ้าใครสนใจนะ นี่นี่กันไออะไรเนี่ย GUNPLA บางกอก GUNPLA ซาลอนเนี่ยเขาไม่ได้มา จ่ายเงินเฮียนะเฮียซื้อมา ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูแต่ถามว่า ดีไหมเฮียก็ว่ามันใช้ได้ว่ะคือแบบ มันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันเอาไว้อันเนี้ยเพราะว่าเส้นเนี่ยมันเล็กนะก็ก็ไปลองดูก็ใครชอบก็ลองดูนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นมุมมองของเฮียเฮียก็ มันต้องมีเว้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า มีอุปกรณ์แล้วโอเคขึ้น จะดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่ถามว่าในมุมมองแล้วโอเคไหมโอเคเลยนะฮะ ก็ไปลองดูนะจ๊ะ กันไพเมอร์นะครับผม นี่ ไปลองดูนะจ๊ะ เออ ป้ายยาอีกแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันนี้มีอะไรวะ เดี๋ยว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 โอ้ฝนก็จะตกเมื่อกี้แดดออกเพียบเลย อ่ะ ไปดีกว่า ไปดื่มนะจ๊ะ บาย
A few moments later.
โอ้ นี่ วันอาทิตย์อยากให้ดูเลย โคตรเงียบ นะ เงียบมาก เงียบที่สุดเลยนะฮะ ก็พรุ่งนี้เนี่ยเนี่ยเงี้ย คนเงียบมากเลยในห้างนะ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันนะครับผม โควิดรอบนี้แย่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อ่า Vlog Diary วันอาทิตย์วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จริงๆแล้วอย่างซาซาบิเนี่ย แล้วก็ไอตัวปากกา ย้ำลายนะ ก็ใครชอบก็ไปลองดูนะ แต่คือว่าน่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ดูว่าไอ้ลังนั้นน่ะที่เอามาทำกับGUNPLAมันคืออะไร รอติดตามชมนะครับผมนะ ว่าเฮียจะเอามีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนดู แล้วคิดว่าน่าจะสนุกน่าจะดีนะ รอติดตามนะ ในพรุ่งนี้หรือวันถัดไปอะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ พยายามจะเอาของเก่าๆมารีวิว คือแบบ อะไรที่ยังไม่ได้ อ่ารีวิวเอามาให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ฝากอีกอันนึงนะครับผม กลุ่มนะครับ GUNPLA of Thailand นะครับผมกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนนะซื้อขายสอบถามอะไรเกี่ยวกับ GUNPLA หรือว่าโมเดลที่เราชอบเนี่ย ก็ลองดูเข้าไปพูดคุยนะฮะ GUNPLA of Thailand วันนี้ น่าจะหกนี่นี่หกโมงแล้วนะเฮียจะเดี๋ยวเฮียจะกลับบ้านแล้วนะก็เจอกันพรุ่งนี้กลับไปนั่งประกอบGUNPLAต่อ ตอนนี้ทุกคนประกอบตัวไหนกันอยู่นะครับผมก็ เอามาโชว์กันบ้างนะครับ ในกลุ่ม GUNPLA of Thailand นะจ๊ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย